สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขครับนี่ครับชักโครก มันรั่วใต้พื้นครับแล้วมันหยดลงไปโดนฝ้าข้างล่าง อาการแบบนี้เจอบ่อยมากครับสำหรับตามบ้าน ที่อยู่อาศัยทั่วไปครับ อยู่ที่ว่าการต่อท่อระบบฝังในพื้นเนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีครับทีนี้เราจะมาแงะชักโครกออกแล้วก็เจาะพื้นหาท่อครับ เพราะว่าใต้ฝ้าด้านล่างมันสูงมากครับไม่สามารถทำอะไรได้เราจะต้องทำจากข้างบนครับเพราะว่าท่อมันวางจากข้างบนแล้วก็มันเป็นพื้น2ชั้นครับท่านผู้ชม มาดูวิธีการแก้ไขเลยครับวันนี้ครับก่อนเชิญชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยกชักโครกออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับทำความสะอาดเรียบร้อย ต่อไปคือการเจาะเจาะเจาะแล้วก็เจาะอย่างเดียวครับเจาะหาครับ เราจะหาถุงพลาสติกครับอุดรูส้วมไว้ก่อน เดี๋ยวขี้ปูนลงไปมันจะตัน แล้วก็เจาะกันยาวๆเลย นี่ครับสภาพเอาแล้วนะ
ไม่มีแล้วน้ำเอาเลย
เอา นี่ครับสภาพเราถอดออกมาแล้วทีนี้ก็จะ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำฉีดดู ให้มันลงรูนี่เลย ของเดิมมันเป็นส้วมลันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ตัวนี้ เราจะลองน้ำฉีดไปเรื่อยๆ จะดูว่าข้างล่างมันรั่วไหม ครับท่านผู้ชมตอนนี้แล้วก็ ทำความสะอาดบาดแผลเรียบร้อยแล้วครับอันดับต่อไปก็คือการ ปูกระเบื้อง นี่ครับ งานเก็บประมาณ 10 แผ่น มาดูกันครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนครับ นี่ครับเราก็เริ่มวางฝั่งนี้ 3 แผ่น ฝั่งนี้ 2 แผ่น แล้วก็มันก็จะคนละสีกับของเดิมครับ แต่เจ้าของบ้านเขาไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าเราใช้ของเขาที่เก็บไว้มีอยู่แล้วครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ เริ่มวางไปบ้างแล้ว ทีนี้เดี๋ยวต้องเข้ามุม ไปตัดเข้ามุมก่อน ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการปูแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการยาแนวตามร่องกระเบื้อง เราก็ต้องรอให้ปูนมันหมาดนิดนึงไม่งั้นมันจะไหล
เก็บไว้นะ
เก็บเลย นี่ครับ อาจจะคนละสีนะครับ แต่ก็เราเอาตามที่ของที่มีในบ้านของลูกค้าครับ เราไม่ได้ซื้อใหม่ นี่ครับ
อันนี้กระเบื้อง
สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการเก็บงานปูกระเบื้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 แผ่นครับ ในห้องน้ำขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เหลือแต่ติดเครื่องสุขภัณฑ์ครับชักโครกเราก็ต้องรอให้ปูนพวกนี้แห้ง ทั้งปูนยาแนวทั้งปูนที่เราปูกระเบื้องแห้งเราถึงจะมาติดสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีเปลี่ยนวาล์วหม้อน้ำชักโครกตัวนี้มันจะเข้าชักโครกทีนี้มันปิดไม่ค่อยอยู่เนี่ยมือหมุนเลยนี่ซื้อมาจากบิ๊กซีแค่นี้เอง เทปมันมีอยู่แล้วเราไม่ต้องพันเทปแค่นี้ก็อยู่ครับง่ายๆเลยเห็นไหมนี่หน้าตาแบบนี้ตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำเข้าหม้อน้ำชักโครกอันนี้จะเป็นสายชำระสายฉีดตูดเสร็จครับง่ายๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พอเราวาง ยกชักโครกไปเทียบเสร็จแล้วก็ตีเส้นด้วยปูนขาวหรือว่าปากกาเมจิกก็ได้แล้วแต่มีนะครับแล้วแต่ถนัด พอ เราตีเส้นเสร็จปุ๊บ ก็มาวางแนวเอาฟองน้ำมาก่อน วางแนวปูนขาว ระหว่างที่เราทำก็อย่าให้มันพื้นมันชื้นแฉะมากเกินไปนะครับมันจะทำให้ปูนมันนิ่มพอมันนิ่มมันก็จะไม่เกาะมันจะไหล ตรงนี้ก็กันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง การกระชอก เวลากดชักโครกมันจะไม่ทะเลาะกระชอกมาข้างนอก แต่ท่อมันสวมเข้าไปในชักโครกพอดีแล้วครับท่านผู้ชมมันไม่กระชอกหรอกแต่เราก็กันไว้ บางรุ่นมันก็จะไม่มีตัวกันนะครับมันจะเป็นสวมแบบสูงอ่ะให้มันโป่ง เราก็ต้องกันไว้บ้าง เพราะโอกาสที่เราจะ ถอดออกมาซ่อมนั้นไม่มีแล้วครับเพราะว่าเราติดตั้งเข้าไปแล้วก็ อีกนาน หลายปี ก็วางตามเส้นที่เราขีดไว้เลย ตีแบนๆ
เทก่อน
ไหวป่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ มีแมงสาบด้วย วิ่งลงรูไปแล้ว ไหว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 
ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ต่อไปเป็นการใส่สายน้ำดีหม้อน้ำชักโครกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างในตัวที่ใส่จะมีเกลียวสำหรับเป็นลูกลอยเข้าหม้อน้ำแล้วก็จะเข้าวาล์วข้างหนึ่งนี่ครับ แค่นี้เองครับการใส่สายน้ำดีหม้อน้ำชักโครกง่ายนิดเดียวครับใครๆก็ทำได้ถ้าใครทำไม่ได้ดูจากคลิปนี้จบทำได้เลยครับ ง่ายมากๆครับท่านผู้ชมแล้วก็ ไม่ต้องใช้กุญแจหมุนเลยครับใช้มือหมุนอย่างเดียวให้มันตึงๆมือก็พอแล้วครับอยู่แน่นอนเพราะว่าในสายน้ำดีนั้นมันจะมีซุปเปอร์ลีนหรือว่าโอลิงของมันอยู่ในตัวครับมันจะแน่นยิ่งขันยิ่งแน่นครับท่านผู้ชม เปิดเลย คุณนั้น นั่นแหละ รั่ว ไม่รั่วนะ
ยังไม่รู้ว่าเปียกอยู่
ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ